สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าเพื่อไทยร้อนฉ่า อดิศรทุบเปรี้ยงประธานสภาของเพื่อไทยฉะก้าวไกลกินรวบดาวเดือนไม่ได้ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายอดิศรเพียงเกตได้พูดในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับ อดิศรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเรื่องประธานสภาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับที่เรามี141เสียงเขามี151เสียงแล้วเราไปยอมเขาทุกเรื่องเนี่ย พรรคก้าวไกลเขาควรจะได้เป็นฝ่ายบริหารแต่กลับจะมาหาวเอาดาวเอาเดือนเอาประธานสภาไปด้วยเนี่ยผมว่ามันจะง่ายเกินไปหน่อยนะครับ ไม่เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสายตานี่ผมตรงไปตรงมานะครับผมสู้ให้กับพรรคเพื่อไทยยิ่งใหญ่ไม่ใช่ลูกน้องของพรรคการเมืองไหน ผมเห็นใจครับในการเจรจาซึ่งก็ไม่ทราบนะครับว่าเจรจากันยังไง ถ้าเกิดเขาได้นายกรัฐมนตรีไปแล้วเราได้ประธานสภามันก็จะสง่างามเราก็จะได้ถ่วงดุลการทำงานด้วยกันแต่ถึงอย่างไรเนี่ยเราก็ไม่สามารถให้ประธานสภากับพรรคก้าวไกลได้หรอกครับเมื่อเกิดความขัดแย้งก็โหวตกันในสภาสิครับ ผมยืนยันนะครับ ว่าศักยภาพของเราเนี่ยเรามีบุคลากรที่เหมาะสมผมไม่อยากเห็นพระบวชใหม่มาเป็นเจ้าอาวาสครับ เรามีบุคลากรเยอะแยะอย่าไปยอมให้เขาง่ายๆเลยครับเราอย่าไปห่วงความรู้สึกของเขาคุณจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือเป็นพรรคเพื่อไทยเรื่องประธานสภาเนี่ยถึงยังไงผมคิดว่าต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยครับ เพื่อให้รัฐบาลผสมเนี่ยเดินทางไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมผมคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะงดออกเสียงหรือเปล่าเพราะว่าไม่สามารถที่จะยกมือให้พระบวชใหม่ได้นะครับผมยกไม่ได้หรอกครับพรรคเพื่อไทยไม่ใช่สาขาของพรรคก้าวไกลนะครับเราเหนื่อยยากเพราะต้องสู้กับพรรคก้าวไกลฉะนั้นการทำงานในทางการเมืองเนี่ยอย่าอ่อนครับแข็งก็ต้องแข็งพรรคเพื่อไทยมีประสบการณ์มา22ปีเราต้องสรุปบทเรียนและพรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าทุกพรรคการเมืองในประเทศนี้นะครับ